สุดยอดอาหารเสริมพืชระดับพรีเมียม ผสมสมุนไพรมากกว่า เก้า ชนิด นั่นคือพลัดร้อยร้อย จากสภาวะเกษตรกรไทยขาดทุนซ้ำซากหนี้สินล้นพ้นทำให้เกษตรกรเหนื่อยทั้งกายและใจ เพราะพี่น้องเกษตรกรไทยคือผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับต้นๆของประเทศ แต่ทำไมยิ่งทำยิ่งจนยิ่งเหนื่อยยิ่งเป็นหนี้ พลัดร้อยถือเป็นตัวช่วยพี่น้องเกษตรกร ให้เลิกขาดทุนซ้ำซาก เลิกจากการพึ่งพาสารเคมี จากการค้นคว้าวิจัยจนเข้าสู่การค้นพบสารที่เป็นอินทรีย์ เราคัดเฉพาะส่วนที่เป็นประโยชน์กับพืชมากที่สุดพลัดร้อยเป็นโมเลกุลที่เล็กและละเอียดมากกว่าอื่นๆสามารถซึมเข้าสู่เนื้อพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยบทพิสูจน์จากเกษตรกรที่นำไปใช้กับพืชทุกชนิด แล้วได้ผลเกินคาด จนถึงทุกวันนี้พิสูจน์มาแล้วกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ